Hello guys อยู่กับผม KNX Channel ปืนที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ AS VAL ส่งตรงจากโซเวียตรัวที่สุดในคลาสจริงหรือเปล่า เป็นยังไงไปดู
Objective Echo is ours.
นั่นไงเจอแล้วอีเจ ไม่ใช่ลูนะ <laughs> อุ๊ย ยิงไม่โดน ติด อุ้ยเชี่ย
Objective Bravo is under attack.
ยิบไฟ ก็ได้นะ เฮ้ย ไม่ต้องสไลด์ คุณหมอเหรอ มา ดีวูฟได้เจาะแล้ว นอนครับ
Launching an assault on Objective Bravo.
เอียงหน้าเข้ามาเลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ อย่างที่เห็นในไฮไลท์อีกเช่นเคยปืนที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ AS Val ใส่ accent หน่อย AS Val เพราะว่าเป็นปืนที่ขึ้นชื่อว่ารัวที่สุด ใน Assault ไม่รู้ว่าจริงไหม เดี๋ยวจะมา ลองเล่นให้ดูโดย
We have taken Objective Bravo.
บิวที่ผมแต่งมาในวันนี้ก็คือใครลบวะ บิวที่ผมแต่งมาในวันนี้ก็คือเน้น control นะอุ้ย ใจเย็นดี เน้น control เป็นหลัก ก็อาจจะยกไว ในระดับหนึ่ง เพราะ ว่าแน่นอนอยู่แล้วผมสายลุยไง
Objective Alpha is ours.
สายลุยแถมสายตุ๋ยด้วย ต้องยกไวในระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องคุมปืนแน่นอนอยู่แล้วผมกากอยู่แล้ว เลยต้องใส่ control มาให้มันเยอะๆหน่อย เนื่องจาก อุ้ย Calm down bro Why you so รีบจังเลยอ่ะ อุ้ยใจเย็นดิเฮ้ย เช่นเคยหมด ที่ผมเล่นก็คือ King of Hill นะ อุ้ย What the fuck What was that อู้ มาถึงหน้าบ้านเลยเพื่อนไปดิ
Allied troops engaging at Objective Charlie 2.
สควอต
We have secured more sectors than our enemy.
เฮ้ย
The enemy is attacking Objective Charlie 1.
ผมรู้สึกว่าจะมีคนบุก นั่นไง เนื่องจากยานเกาะเขาได้อุ้ย ไอเราก็นึกว่าไปซะแล้ว จัดการมาหน่อยดิ ใครก็ได้ มีหมอไหมเนี่ย
Injured! Help me!
ผมน่ะเบื่อมากเลย ไอ้พวกยานเกาะห้าวหาญเนี่ย
Enemy located!
เดี๋ยวต้องเจอหน่อยแล้ว โอ้โห มายืนกันไวเกิน มุดรูแบบผ่านทีเดียวผ่าน นายจะสู้ความรัวเราได้ยังไง ไม่มีใครสู้ได้แล้วความรัวนี้ มาดิ แสดงว่าเห็นเลเซอร์ผมแน่นอน เอาละครับต่างคนต่างดึงเชิงครับ ผมก็ไม่กล้าน่าจะมีสักประมาณ4มั้ง ยืนจุดอยู่ น่ะไง
We are at an advantage.
นะ
Good job.
เพราะแน่นอนอยู่แล้วปืนนี้นะถ้า
Enemy forces control the majority of sectors.
เล่นแบบในระยะนี้นะไม่ต้องห่วงเลย เฮ้ยไม่ต้องสไลด์หรอกสุดหล่อ อีเจหรออีเจก็ไม่รอดอ่ะ บอกเลยฮิปไฟก็ยังได้นะ มาเลยดราหน้ากันเข้ามา ผมได้ยินเสียงเท้าจากฝั่งซ้าย ไหนวะสโมกปิด ระเบิดนำถอย ยอน คุณหมอเหรอ เฮ้ยระเบิด บุกแน่นอนเนื่องจาก อีวูฟได้จ่อแล้ว นอนทำอะไร เจ๊นอนทำอะไรจ๊ะ อุ้ยมันมุดหลังว่ะ
Objective Echo is ours.
เฮ้ยพุ่งไม่เข้าอะดิ
Just hold on.
มาเพื่อน
You'll be fine.
ลุกขึ้นมาต่อ นายช่วยสแกนให้เราหน่อยได้ไหม
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1.
อุ้ย ตรงไหนวะ โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย นายช่วยสแกนให้เราหน่อยลูน่า <laughs> เฮ้ยทำไมมันอยากได้จังวะอุ้ย ระเบิดน้ำ โอ้ มันขยันสโมกปิดจริงๆเลยเราต้องนอนละ เราจะเล่นสายงูบ้างนะจริงๆไม่อยากจะเล่นนะมันเจ็บมือ อีเจอีเจ ตอนนี้ผมมีกระสุนเพียงอุ้ย
Objective Echo is under attack.
เอา ไหนอยู่ไหน หรือว่าหลังเข้าอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนล้มอีกแล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว โอ้ โหใจเย็นดิเฮ้ย
Giving first aid!
ลุกขึ้นมาสควอต เมื่อไหร่นายจะสแกนให้เราเนี่ยฮะ โอ้ยไม่เห็น เอามาเลยเพื่อน อย่าไม่ต้องช่วยเพื่อนสควอตถอยดิ เป็นไงล่ะ เนี่ยผมวนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนสักทีเดี๋ยวเราลองไปเล่นเฮ้ย โดดจากหอก่อน พบเราอ่ะมันสายตุ๋ยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปอ้อมจากอุ้ย เจอแล้ว เดี๋ยวเราไปอ้อมจากเล่นจากด้านหลังป่ะ โอ้โห เกือบ ไม่ได้ยินเสียงเสียเปรียบอย่างยิ่ง ใครก็ได้อะครับผมบอกเลยเอาระเบิดไปก่อนหนีดิ <laughs> เดี๋ยวเราต้องมายืนบ้างเพราะว่าสถานการณ์เราตอนนี้คือ เข้าขั้นย่ำแย่มาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นจาก C2 แล้วก็ดันขึ้นไป เพราะว่าถ้าอยู่ ในซอกซอยเนี่ย
Allied troops neutralizing Objective Echo.
แน่นอนอยู่แล้วว่า ปืนเราเนี่ยทำได้ดีมาก เฮ้ยไหนวะ มองไม่เห็น เพราะว่ารัวรัวจัด จนใครไม่อาจต้านได้
Good work. We've hit the 25% mark.
มาเหอะ อุ้ย ยิงไม่โดนติดอุ้ยเชื่อ
Objective Bravo is under attack.
ยิบไฟ ก็ได้นะได้หมดอะโนสโคป
Artillery barrage ready.
โอ้โหมันเข้ามือ ว้า แหม เราลังเลแหละ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นจากบ้านเราบ้างดีกว่า แล้วยานเกาะทำไมอุ๊ยไปเลยเพื่อน go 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 เป็นอะไรเนี่ย ไม่ช่วยได้ยังจะ สร้างความวุ่นวายอีกดูบ้านเราดิ นี่เนาะแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันยกไวอยู่แล้วนะในตัวของมันเอง ก็เลยเน้น control มาซะเยอะ นี่สายบู๊ตัวจริงต้อง AS Val เลยผมแนะนำ โอ้โห ไม่ตายเปล่าเฮ้ย อุ้ยโลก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 
We have taken objective Alpha.
หนึ่งคน ต่อหนึ่งแม็กอีกแล้วนี่แหละฉายาผม ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปทวง C1 คืนนะ มาเทสระยะนี้กันเลยอุ้ย เอื้อ
Allied troops launching an assault on objective Charlie 1.
โอ้โหขอบคุณมากคุณ หมอ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปแก้แค้นหน่อยดิ โอ้โหกดไม่ลงอ่ะหรือว่ามันตายแล้ววะ อ๋อตายแล้ว <laughs> ก็ว่าทำไมผม นึกว่ามันนอน โดน object bug โอเคอุ้ย ใครวะ ไหน กระสุนมาจากที่ไหน เดี๋ยวละ เดี๋ยวเราไปเล่นอ้อมเราจะเล่นเน้นเล่นในซอย แต่ถ้าขึ้นมาบนนี้คือหา ตีน
High threat enemy units marked.
ไม่ไหวระยะนี้ไม่น่าไหว
Eliminate them at all costs.
โอเคเดี๋ยวเราอ้อมนะ เดี๋ยวเจอกันฝั่งนู้น
Objective Foxtrot is under attack.
โอเคต้องเสียใจ ขณะนี้ยานเกาะเราดูเดือดอย่างมาก เราในนามของ ทหารราบจะ ดำเนินการเจอแล้ว เฮ้ยล่วงไปดิ เดี๋ยวเรามาเล่นอ้อมเล่น C2 ขอร้องอย่าเจออีเจก็พอ โอเคเดี๋ยวเรามาปั่นป่วนก่อน เงยขึ้นดูดิมีไหมไม่มียืนต่อ ผมเสียวหลังมากเลยอะ
Objective Echo is ours.
นั่น ไงเจอแล้วอีเจเอาไม่ใช่ลูน่า โทษที ขยันดูหน่อย โอ้โห สะบัดไปไหนเนี่ย แต่ ท่านผู้ชมลองไปปรับดูนะ เอาที่แบบว่า เข้ากับ ตัวเอง เพราะบางคนอาจจะคุมปืนเก่งไงแต่ผมไม่อะผมคุมไม่เก่งอะอุ๊ยมาแล้วเหรอ หลังเข้า
We control more sectors than the enemy.
สวย ทำไมลูน่านะทำไมอุ๊ยเรียบร้อยโดนสแกนต้องถอยก่อนนะ อยู่นิ่งๆ โอเคขึ้นได้
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
เรียงหน้าเข้ามาเลย เดี๋ยวเรารอนะเราไม่ต้องรีบ โอ้โห <laughs> ผมโลกอ่ะผมชอบโลกอ่ะ
Sectors are under our control.
ทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้
Objective Foxtrot is under attack.
ทีมเราทำอะไรอยู่เนี่ย ถอย ขวาเข้าแล้วดูเอดิ ไหนก็ไม่รู้ มองไม่เห็นอะ อุ้ย อัดคลิปทุกที เกมแบบนี้ทุกทีเลยแต่ไม่เป็นไรเรามองกันยาวๆคิดซะว่ามา <laughs> รีวิวปืน งั้นเดี๋ยวผมไม่อยากไปเล่นอ่ะผมจะเอา เนี่ยโซนนี้ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
We have taken Objective Charlie 1.
เดี๋ยวเรากลับไปเล่นหลังหน่อยเพื่อน เดี๋ยวมันสามารถอ้อมมาจากหลังเราได้มันไม่ดีอุ๊ยนั่นไง ไม่ไหวระยะนี้ผม
Objective Foxtrot is ours.
มา ใครก็ได้อ่ะ ผมจะขอ ไอตัวที่ใช้416ยิงผมไปไหนละไอโกสเอ็นสโน อันนี้แค้นส่วนตัว ห้าวนะบอ เดี๋ยวละ นี่มันลูน่านี่หว่า เฮ้ยชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่ออก what the fuck
What?
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1.
เฮ้ยผมยิงไม่ออก โอ้โห เอาอีกแล้วลูกอีกแล้ว
50% to operation completion. Keep it up.
เฮ้ยกระสุนหมด <laughs> กระสุนหมด what the fuck เฮ้ยโอ้โห หมอ อะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้ว หมดความอดทนแล้ว รู้สึกว่าทีมเราจะ เน้นไปเล่นแต่หน่ว ฝั่ง B บนน่ะ แล้วดูบ้านดิ แล้วจะดันยังไงเนี่ยทีเนี้ย ฮะ จะดันยังไง ส่วนนี้ก็ ซุ่มโป่งจน รากงอกแล้ว หยอดไป1 เมตร มอบโอเคลูน่าสแกนสวย
The enemy's got the upper hand here.
เจ็บอุ้ย
Turn the tide.
สวยเพื่อน โอเคดัน น่าจะไม่มีแล้ว มาเลยมาเลย
We have taken Objective Bravo.
ทำไมมัน ยิงไม่ออกวะ
Nice work. We have taken out the enemy high-threat unit.
เมื่อกี้ โอ้โห ไอ้รอบแรกอะผมยิงไม่ออกจริงๆนะแต่รอบสองอะกระสุนเฮ้ย ดันจากฝั่งไหนวะ เฮ้ยไหนวะ อยู่ด้านบน เพื่อน
Objective Alpha is ours.
ใส่กระสุนเหรอ ได้ยังพอได้ยินเสียงอยู่ อุ้ย เอาล้มต่อหน้าต่อตาเลย โอเค ดันเลยไหม ดันเลย โอเคมีเพื่อนนั่งป้อมอยู่ไม่เป็นไร ยิงคุ้มกันด้วย นั่นคือความหวัง <laughs> หมั่นไส้ว่ะไอ้นี่ไงไอ้โกดเอ็กซ์โนอะไรเนี่ย นี่แหละ โอ้ รูดเราไม่เลิกเลย เดี๋ยวรูดเดี๋ยวเรามอบก่อนศัตรูเยอะมาก เฮ้ย โอ้โห ขออภัยในความกากของผมใครที่ดูแล้วขัดใจสามารถคอมเมนต์ด่าได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราดันต่อ ถึงเราจะแพ้ก็เถอะ โอ้โหจะดันยังไงวะเนี่ย
The enemy is attacking Objective Bravo.
เปิดมาเกมแรกอุ๊ย เปิดมาเกมแรกนี่คือแบบ เกมแรกของวันจะต้องประมาณนี้ตลอดอุ้ยเฮ้ย
Our losses are too great. It's over.
ผมกด
Screen incoming.
เปลี่ยนปืน เองอะนิ้วไปโดน นี่ถ้าไม่อัดคลิปนะผมหัวร้อนมาแล้วเนี่ย
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2.
มองไม่ เห็น ไหนๆก็จะแพ้แล้ว ดันเลยแล้วกัน ไหนๆก็จะแพ้แล้วอุ้ย อีกนิดเดียว ไหนๆก็จะแพ้แล้วไป ดัน มีไหม ไม่มีไม่ยืน แล้วไม่ยืนแล้วเรา
Objective Charlie 2 is ours.
สายบุก
Roger that. Artillery barrage incoming.
เห็น แวบๆขอตัวเดียว ไหน วะ
We've lost this one.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวปืนที่ขึ้นชื่อว่ารัว และรัวมาก แต่อย่างว่า ผมมันกากไงแต่ปืนน่ะมันเทพแล้วผมก็ไปเอาบิวมาเทพๆมาด้วยแต่อย่างว่าผมกาก ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ เล่นปืนอะไร รอติดตามนะครับขอบคุณครับ